ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ ไว้ไว้นายตัวร้ายที่รักตอนที่ ห้าสิบหกถึงห้าสิบเจ็ด ตอนที่ห้าสิบหกแถไถเอาตัวรอด ชุยหังตึงๆตังๆเดินขึ้นตึกไปไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อครู่นี้เป็นเหมือนกับความฝัน ที่หลูจื้อเฝ้าดูแลเขาในหลายวันที่ผ่านมานี้ที่แท้เป็นเพราะเขาเพิ่งจะเคยมาเป็นครูฝึกครั้งแรก จึงอยากดูแลทุกคนให้ดีเท่านั้น เขาถอนหายในยาวๆภายในห้องพักที่ว่างเปล่านั้นคิดเข้าข้างตัวเองอีกแล้วสินะ เขาเป็นผู้ชายแมนทั้งแท่งแถมยังเคยพูดแล้วด้วยว่ามีแฟนแล้ว แต่ตนยังจะเข้าใจผิดอีกหรือว่าเขาจะรู้อะไรเข้าและกำลังทดสอบตนอยู่ บวกกับที่เหล่าครูฝึกโห่แซวแบบนั้นทั้งหมดมันเหมือนจริงมาก เหมือนจริงจนตัวเขาจะเชื่อแทบทั้งหมดแล้ว แต่ตอนนี้ก็ได้รู้แล้วว่าทั้งหมดมันเป็นแค่เรื่องโกหก แล้วอูนายไม่เป็นไรใช่ไหม เมื่อกี้ครูฝึกไม่ได้ลงไม้ลงมืออะไรกับนายใช่ไหม ถังเฉิงที่เพิ่งกลับเข้ามาก็ถามชุยหังที่เอาแต่หลบตัวซุกอยู่บนเตียงเหมือนร่างศพแข็งทื่อ ชุยหังตกตะลึงครูฝึกตีเขา ทำไม พี่สี่ฉันมันกวนตีนขนาดนั้นเลย ไม่ใช่ ก็ท่าทางที่ครูเขาวิ่งตามนายไปเมื่อครู่นี้พวกเรายังรู้สึกตึงเครียดแทนเลย ถังเฉิงพูด เจ้าหลินก็พูดขึ้นใช่ถ้าไม่รู้พวกเรายังคิดว่านายไปแย่งแฟนของเขามาซะอีก ชุยหังฝืนยิ้มออกมาพลางพูดเปล่าหลายวันมานี้ฉันเอาแต่คิดถึงที่บ้านแล้วอารมณ์มันก็เลยไม่ค่อยจะปกติเท่าไหร่เขาดูออกเขาบอกว่าเขาเพิ่งจะมาเป็นครูฝึกครั้งแรกแล้วนึกว่าฉันไม่พอใจอะไรเขา ดังนั้นก็เลยอยากจะดูแลแคร์ความรู้สึกของทุกคนแต่ว่าวิธีการมันไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ มีหน้าล่ะ พวกเรานึกว่าเขาเอาแต่จับจ้องมองนายคนเดียววังเฉียงพูด ชุยหังพูดตอบนายเลิกคิดไปเลยเถอะ ฉันไม่ใช่พวกสาวน้อยสักหน่อยที่เขาจะได้เอาแต่จ้องฉัน อีกอย่างถ้าฉันเป็นผู้หญิงเข้ามาอยู่ในหอนี้ก็ไม่ใช่เข้ามาอยู่ในรังหมาป่าหรอ อันนี้ช่างมันเถอะ ถ้านายเป็นผู้หญิงจริงๆพวกเราทั้งห้าคนจับนายโยนออกไปก็สิ้นเรื่อง ถังเฉิงพูด ชุยหังหัวเราะแล้วพูดต่อพอแล้วไม่เป็นไรแล้วไม่ต้องเป็นห่วงแล้วหลายวันมานี้ฉันมึนไปหมดแล้ว นึกว่าเป็นเพราะเรื่องวันนั้นถึงคิดจะมาถอนคนฉันซะอีก พวกเราก็คิดแบบนั้นนายไม่รู้อะไร หลายวันมานี้ขนาดโจเฉวียนยังมาถามเลยนะว่าสรุปแล้วเรื่องของนายกับครูฝึกมันยังไงกันแน่แต่พวกเราก็ไม่กล้าพูด ถังเฉิงพูด ชุยหังพูดขึ้นเหล่าซื่อทำดีมาก ปากนี้รักษาความลับได้ดีเลยทีเดียวต่อไปในอนาคตนายจะต้องได้ทำงานเป็นผู้รักษาความลับงานแน่ๆแน่นอนอยู่แล้ว นายไม่ดูหรอว่าพวกเราเป็นใครเหล่าซื่อพูดด้วยท่าทางภาคภูมิใจพลางตั้งใจสะบัดสะบัดผมไปด้านหลัง วังเจิ้นเฉียงที่อยู่อีกด้านก็พูดขึ้นอันนี้ช่างมันดีกว่าเหล่าซื่อมีจุดอ่อน ฉันมีจุดอ่อนอะไร ถังเฉิงถาม วังเจิ้นเฉียงพูดต่อถ้าเกิดเป็นผู้หญิงมาถามขอแค่หน้าตาดูดีสักหน่อยใส่เสื้อผ้าให้ดูเย็นสบายสักหน่อย นายก็คงจะเปิดปากบอกหมดเปลือกแน่ๆหลังจากคนในห้องได้ยินต่างก็พากันหัวเราะขึ้นมา บรรยากาศสนุกสนานแบบนี้ทำให้อารมณ์ของชุยหังค่อยๆผ่อนคลายมากขึ้นเรื่อยๆนี่คงเป็นข้อดีของการใช้ชีวิตอยู่กันเป็นกลุ่มไม่ว่าจะพบเจอเรื่องราวอะไรก็จะมีคนมาช่วยแบ่งเบาจากนั้นทุกคนก็พูดคุยกันหัวเราะกันความทุกข์ใจของตนก็วิ่งหลบไปอยู่ข้างหลังทันที และเมื่อนึกขึ้นได้อีกที มันก็จะเปลี่ยนเป็นจืดจางไปแล้ว ตอนนี้วินาทีนี้เขาเริ่มที่จะเคยชินและลืมหลิวเฮ่อไปบ้างแล้ว ต่อจากนี้ไปในวันที่ไม่มีหลิวเฮ่ออยู่เขาจะทนุถนอมมันให้มากขึ้นชีวิตที่ผ่อนคลายเป็นตัวของตัวเองแบบนี้ ฉันเบลอไปหมดแล้วหลายวันมานี้เอาแต่รู้สึกง่วงเหงาหาวนอนตลอดไม่ไหวแล้วฉันนอนพักสักหน่อยก่อนละชุยหังนวดขมับเบาๆพลางพูด เขารู้สึกเหมือนตัวเองมึนหัวนิดหน่อยสภาพอากาศแบบนี้การฝึกทหารแบบนี้บวกกับที่สภาพจิตใจไม่ค่อยนิ่งมันทำให้เขาทนรับไม่ไหวแล้ว ช่องมาแฟง เอส ไอ ตอนที่ห้าสิบเจ็ดร้อนเกินไปแล้วทำไงดี ช่วงบ่ายก็ทำการฝึกทหารต่อหลังจากที่ชุยหังกับหลูจื้อได้พูดคุยกันไปเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาก็เหมือนจะแก้ไขความเข้าใจผิดอะไรไปได้บ้างแล้ว จึงรู้สึกผ่อนคลายขึ้นมาก หลูจื้อก็ไม่ได้มาวงเวียนอยู่รอบตัวของชุยหังอีก อีกทั้งชุยหังก็ไม่ได้คิดอะไรเข้าข้างตัวเองอีกแล้วว่าหลูจื้อจะเป็นชายแท้หรือเบี่ยงเบนทำไมเขาถึงพูดเรื่องพวกนั้นกับเขา เขารู้สึกว่าถ้าเอาแต่คิดเรื่องพวกนั้นมันก็เหมือนการทำให้ตัวเองลำบากใจ หลูจื้อพูดแล้วว่าถ้าการยืนท่าระเบียบในช่วงบ่ายวันนี้ทำได้ดีทำให้เขาพึงพอใจนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็จะสามารถเข้าสู่เนื้อหาวิชาอื่นๆได้แล้ว ส่วนจะเป็นการย่ำเท้าหรือการเดินเตะเท้านั้นเมื่อถึงเวลาแล้วค่อยว่ากัน ชุยหังยืนอยู่ตรงนั้นอย่างตั้งอกตั้งใจแสงอาทิตย์สว่างจ้าดวงอาทิตย์ก็ช่างใจกว้างเสียจริงส่องแสงจ้าแผ่ความร้อนของตัวเองออกมาโดยที่ไม่ห่วงไม่เสียดายเลยสักนิด ทั่วทั้งร่างกายของทุกคนด้วยสาเหตุจากไอร้อนของดวงอาทิตย์ก็ทำให้เหงื่อไหลออกมาไม่หยุดก่อนจะถูกชุดลายพรางทหารดูดซาบเข้าไป ยืดตัวตรงยืดหน้าอกเก็บหน้าท้องยกสะโพก สายตามองตรงไปด้านหน้า มือทั้งสองข้างวางไว้ตรงตะเข็บกางเกงนิ้วมือชี้ลงพื้น ขาทั้งสองข้างให้มีแรงตลอดหลูจื้อพลางเดินไปมาอยู่กลางกลุ่มแถวพลางพูดเนื้อหาสำคัญของท่ายืนไปด้วย ชุยหังรู้สึกว่าพระอาทิตย์วันนี้มันช่างรุนแรงมากจริงๆรู้สึกเหมือนมันห้อยอยู่ไม่ไกลจากหัวของเขาเท่าไหร่ยังไงอย่างนั้นอุณหภูมิแบบนี้ทำให้ความกดดันของเขาเพิ่มมากขึ้น เหมือนจะได้ยินเสียงความวุ่นวายดังสะท้อนมาแต่ไกล หลูจื้อก็หันไปมองเช่นกันจากนั้นก็บอกกับทุกคนว่าเอาล่ะพักสิบนาที จากนั้นทุกคนก็ถือโอกาสตอนพักนี้หันไปมองทางต้นเสียงที่แท้มีผู้หญิงจากการจัดการทางทะเลเป็นลมแดดแล้วเป็นลมล้มพับไป ก่อนหน้านี้มีคนเคยบอกกับชุยหังแล้วว่าการฝึกทหารทุกปีจะมีคนเป็นลมแดดตอนนี้ชุยหังเชื่อแล้วจริงๆอุณหภูมิที่นี่ไม่สามารถเอาไปเทียบกับถิ่นบ้านเกิดของเขาได้เลยจริงๆพวกนายไม่เป็นไรใช่ไหมหลูจื้อถือโอกาสช่วงว่างนี้ถามทุกคนขึ้น ไม่เป็นไรครับครูฝึกวางใจเถอะครับ มีคนนำพูดขึ้นดูเหมือนอยากจะให้หลูจื้อสบายใจ ชุยหังไม่ได้พูดอะไรตอนนี้เขารู้สึกมึนขึ้นมาแล้วนิดหน่อยเพราะตากแดด อุณหภูมินี้เขาไม่สามารถจะปรับตัวให้ชินได้ในทันทีจริงๆหลูจื้อพูดแถวของเราถ้าใครสุขภาพไม่ค่อยดีแล้วรู้สึกว่าไม่ไหวก็สามารถบอกล่วงหน้าได้ไม่อย่างนั้นถ้าเป็นลมแดดขึ้นมาจะโทษฉันไม่ได้นะ ไม่มีทางพวกเราไม่ใช่ผู้หญิงไม่สามารถเป็นลมแดดหรอกครับมีคนพูดขึ้นทันที ใครบอกว่าคนที่จะเป็นลมแดดต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้นหลูจื้อถาม คนนั้นไม่พูดต่อแล้ว เพราะเรื่องนี้ดูเหมือนมันไม่มีกฎเกณฑ์กำหนดตายตัวจริงๆว่าผู้หญิงสามารถเป็นลมแดดแล้วผู้ชายไม่สามารถเป็นได้การเป็นลมแดดไม่เกี่ยวกับเรื่องเพศ มันเกี่ยวกับสมรรถภาพทางกายคนที่สมรรถภาพทางกายไม่ดีหรือคนที่ไม่ชินกับสภาพอากาศแบบนี้ถึงจะสามารถเป็นลมแดดเอาได้ง่ายๆหลูจื้ออธิบาย โจเฉวียนยกมือขึ้นจากอีกด้านชุยหังเหลือบไปมองเขายังรู้สึกเหมือนศรจระเข้ว่ายน้ำ นายมีอะไรหลูจื้อถาม โจเฉวียนพูดรายงานครูฝึก ผมอยากถามหน่อยครับว่าถ้าหากในพวกเรามีคนเป็นลมแดดขึ้นมา ก็จะไม่สามารถเข้ารับการคัดเลือกในการตรวจพลเข้าร่วมขบวนกองครั้งสุดท้ายใช่ไหมครับ หลังจากที่ทุกคนฟังก็หยุดพูดทันทีเพราะต่างก็อยากจะรู้ปัญหานี้เหมือนกัน เรื่องนี้นับเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะในเมื่อการตรวจพลเข้าร่วมขบวนกองนั้นจะมีคะแนนเพิ่มให้ด้วย อันนี้ไม่มีผลกระทบอะไร การเดินขบวนจะดูที่การเดินของนายแล้วก็การสอดประสานรวมกับขบวนกลุ่มไม่จำเป็นต้องมีสมรรถภาพที่ดีมากนักก็ได้หลูจื้อพูด อ้าถ้าอย่างนั้นก็ดีครับโจเฉวียนพูด ตอนนี้ทุกคนถึงสังเกตเห็นว่าทั่วทั้งใบหน้าของโจเฉวียนมีเหงื่อผุดออกมาเต็มไปหมดราวกับว่าเพิ่งจะออกมาจากเครื่องนึ่งยังไงอย่างนั้น ตอนนี้ชุยหังถึงนึกขึ้นได้ว่าโจเฉวียนก็เป็นเพื่อนบ้านเกิดเดียวกันจากทางตงเป่ยเหมือนกันแต่ว่าอยู่เหนือยิ่งกว่าเขาเขาควรจะทนรับความร้อนได้แย่ยิ่งกว่าชุยหังอีก